สวัสดีค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าผู้หญิงกับลิปสติกเป็นของคู่กันจริงๆค่ะ อย่างเปียเนี่ยทำงานนะคะ ต้องเจอผู้คนมากมายนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องโดดเด่นและสำคัญมากๆ คือริมฝีปากค่ะ ปากเราต้องสวยต้องเป๊ะอยู่ตลอดเวลานะคะ เปียเลือกใช้ลิปสติกตัวนี้เลยค่ะ ที่เสริมความมั่นใจและก็เสริมความสวยของเปียได้ตลอดเวลากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Berry Secret Lip Matte ตัวนี้ค่ะ หลงรักนางมากๆ เพราะว่าเป็นลิปนะคะที่สั่งซื้อยากสุดๆเลยค่ะ วัยรุ่นวัยทำงานสาวๆออฟฟิศสั่งจองในอินเทอร์เน็ตกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะซื้อนางมาได้ เพราะว่านางเป็นลิปที่ฮิตและก็ฮอตขายดีมากๆมาวันแรกหมดเกลี้ยงกันเลยทีเดียวนะคะ มีให้เลือกถึง ห้า เฉดสีนะคะ เดี๋ยวเปียจะมาไล่แต่ละสีกันให้ดูนะ ว่านางเนี่ยจะสวยกันขนาดไหน แต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกกันค่ะว่า เป็นลิปเนื้อ matte ที่ไม่ได้ matte จนแห้งเกอะกลางตกร่องเป็นคราบไม่เลยนะคะ บางเบาทาแล้วเหมือนไม่ได้ทานางเนี่ยมีสารบำรุงให้กับริมฝีปากของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะวิตามิน อี น้ำมันอาร์แกนนะคะ แล้วก็อีกมากมายหลายตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ที่ใช้แล้วนะคะจะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปาก แต่ว่ายังให้ความ matte นะคะ กันน้ำได้เป็นอย่างดี ลิปไม่มีหลุดกันแน่นอนเลยนะคะ ทั้ง ห้า สีเป็นสีที่ใช้งานได้จริงนะคะ และก็สวยทุกสีกันเลยทีเดียว นอกจากจะเป็นลิปที่สีสวยแล้วนะคะ ยังเป็นตัวช่วยในเรื่องของการดึงดูดพลัง เสริมเสน่ห์นะคะ เป็นลิปที่พิเศษและก็มากกว่าลิปแน่นอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเปียจะไล่กันให้ดูแต่ละสีนะคะ ว่าแต่ละสีเนี่ยจะสวยกันขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะเลยนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง strawberry Pink ค่ะ เป็นสีที่เปียทาอยู่นะตอนนี้นะคะ เป็นสีประจำวันอาทิตย์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเสริมความรักนั่นเองค่ะ สีสวยใช้แล้วนะคะ ดูสดชื่นแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลย
สวยหวานดูแพงต้องเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Baby Peach ตัวนี้เลยนะคะ จะออกเป็นพีชส้มอ่อนๆ นูดๆ นิดนึงค่ะ สวยเฉียวนะคะด้วย ศูนย์สาม Sunset Orange ตัวนี้เลยค่ะ สีชัดและก็สวยแจ่มมากๆ สีนี้เพิ่มความเซ็กซี่ให้กับริมฝีปากได้เยอะเลยค่ะ ศูนย์สี่ Cherry Red และสีสุดท้าย ศูนย์ห้า Blueberry Brandy นะคะ ชอบความแซ่บความเผ็ดต้องสีนี้ค่ะ นี่เป็นตารางสีลิปของเขานะคะ ทั้งหมด ห้า สีก็จะมีให้ดูเลยค่ะ ว่าจะโดดเด่นในเรื่องการงานการเงินหรือว่าความรักนะคะ ตามวันที่เราเกิดได้เลยค่ะ
ทั้งหมดห้า สีนะคะ ที่เปียได้สวอชกันให้ดูค่ะ ทาออกงานไหนนะคะ เกิดทุกงานแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่โปะค่ะ ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบไม่หนานะ บางเบามากๆ ชอบสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญช่วงนี้มีราคาโปรพิเศษเลยนะคะ จากปกติเนี่ยหนึ่งแท่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซื้อเป็นเซ็ตจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครสั่งซื้อใน ไลน์ แอดนะได้ราคา วี ไอ พี Sale เลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ไลน์ แอดเปียทิ้งให้ไว้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะ รีบๆไปสั่งซื้อนะ เพราะว่านางมาไวและก็หมดไวมากๆ หาซื้อยากจริงๆนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้เปียก็จะไปสั่งซื้อเหมือนกันนะคะ ต้องซื้อกักตุนไว้ขาดนางไม่ได้จริงๆนะคะ ใครที่จะสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อกันนะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ